ครับมาพบกับผมภูมิชาญอีกนะฮะ ก็ เมื่อวานมีดราม่าระดับประเทศเกี่ยวกับเรื่อง เหรียญ นะครับ คนหนึ่งก็ว่า ปลอม อีกคนก็ว่าแท้นะครับ ผมไม่ตัดสินนะ ดูอย่างเดียวครับผม รู้แต่ว่า มันมีประเด็นอยู่สองข้อ มันไม่ใช่เรื่องเก๊แท้ มันเป็นเรื่อง เงินทองกับเรื่องอีโก้ นะมัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็พอมามองถึงวงการเครื่องเสียงเรามันก็มีนะ มันก็มีไอ้ประเภทนี้เหมือนกัน คือสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นตลาดเครื่องเสียงมันไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับ มันก็ มีสินค้า ที่ หลากหลาย แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นพวก accessory นะ ที่ ที่มันมีราคาค่างวดหน่อย แล้วก็ มีคนนิยมซื้อง่ายขายคล่องนะครับ มันก็มี พอตลาดจีนเริ่มเปิด มีการย้ายอุตสาหกรรมไปอยู่ที่จีนเนี่ย มันก็มีการ มีการย้ายฐานการผลิตเคเบิลหลายๆตัวไปอยู่ที่จีน หรือ เทคโนโลยีของจีนเนี่ยก็พยายามทำเลียนแบบ แล้วก็พยายามทำให้ใกล้เคียง ก็คือ พูดง่ายๆก๊อปปี้แหละครับ สายที่โดนหนักๆเลยนะ ก็จะเป็นพวก Khadas เนี่ย ปลอมกันโหสะบัดช่อ Khadas Cross Golden Cross ซึ่งมันก็ดูมันไม่ค่อยยากนะ มันก็มีจุดดูอยู่ แต่ว่าบางคนก็ยังแบบไปซื้อ ราคาก็ผิดปกติ เส้นหมื่น ขายพันห้าอย่างเงี้ย ก็โดนกันทุกวัน ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่วนเวียนอยู่ ไอ้สีเหลืองๆ เงาเงาสายแข็งๆ เป็นสายยางฉีดน้ำเนี่ย มัน ไม่ใช่ของแท้ มันของปลอม นะครับ ก็จะดูซื้อก็ดูกันดีๆนะ ไม่ใช่ เล่นๆ ปลอมกันเนียน ตัวตัวหลังๆนี่ปลอมเนียนนะ อย่างเช่นพวกนอดอสเนี่ย นอดอส นอดอสปลอมเนียน ปลอมใกล้เคียงเลยแบบ ดูยาก ดูยากครับผม แล้วก็ หลายๆตัวนะ วัดเกตนี่ก็มีชื่อว่าตัวสามแปดหนึ่งก็ได้ยินช่วงหนึ่งว่าปลอม แต่จากที่ผมสัมผัสเองนะผมว่า ยังไม่เจอนะ ที่แบบปลอมจ๋าๆ ผมเห็นก็เลวิงตันผลิตแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีลบโลโก้เลวิงตันออกอะไรพวกนี้ คนก็อาจจะคิดว่า เออ เฮ้ย มันเป็นของปลอมเปล่า ไม่ปลอมนะ ใช้ได้ ของแท้ครับผม อ่า แล้วก็มีเรื่องขาตั้งอีกนะ ขาตั้ง โทเทมนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวตอก serial number ด้านล่างนะครับ มันผลิตโดย Target ซึ่งจริงๆแล้วก็ มันก็เหมือนขา target แหละครับ แต่บางคนก็บอกว่าบางตัวมีตอกถึงจะเป็นของแท้ไม่มีตอกเป็นของปลอม จริงๆไม่ใช่ ไม่มีตอกก็เป็นของแท้ เพราะว่า จากที่ผมได้ยินมานะ การตอกโค้ดเนี่ยจะเป็นการตอก ในเมืองไทยเองนะครับ โดยตัวแทนจำหน่ายเป็นผู้กระทำนะครับ มันก็เลย มีทั้งล็อตแรกๆที่ไม่มีตอกและล็อตหลังๆที่มีตอก เพราะฉะนั้นก็ แต่มันก็มีนะ มีตัวที่ขาใกล้เคียง แต่ว่าวัสดุมันไม่ใช่ สีมันไม่ใช่ ดูรู้ครับ สำหรับคนที่มีของแท้ดูก็รู้ นะครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น นะครับ ก็ เวลาจะซื้อ โดยเฉพาะของใหม่ๆ แบรนด์ที่ไม่ค่อยรู้จัก ถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ ก็เหมือนถามเซียนพระ แต่ว่ามันก็ยังไงวงการของเรามันก็สว่างกว่านะ วงการเครื่องเสียงมันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ มีอะไรลึกซึ้งซับซ้อนเหมือนวงการพระเครื่อง ผมเคยอยู่ในวงการพระเครื่องช่วงหนึ่ง ก็เห็นอยู่ว่ามันมีอะไรเป็นยังไง ก็ไม่อยากก้าวก่าย มันไม่ใช่วงการผม แค่วงการผมก็ ปวดหัวจะแย่แล้ว ดราม่ารายวันก็เหนื่อยแล้ว ทุกวันนี้จะเห็นผมไม่ค่อยไลฟ์ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยโพสต์ เพราะว่าเบื่อเรื่องนี้แหละนะครับ แต่ว่าก็มันมีดราม่าเรื่องนี้ก็ผมก็เลยคิดถึงพวกของที่มันมีการก๊อปปี้ มันก็ เลยเอามาเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องฟังสั้นๆ ไม่ถึงห้านาที เอาแบบ สนุกสนุกมีเรื่องคุยกันนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาเล่ากันอีกนะครับ เอาวันนี้สวัสดีครับ